สวัสดีครับพี่น้อง วันฝนตกครับวันนี้ อย่างหนักครับเมื่อคืนนี้ น่าจะทำอะไรไม่ได้ครับผม ทำอะไรได้ครับวันนี้ เปิดตัวน้องใหม่ ไม่ใช่น้องใหม่ทีมงานซุปเปอร์ยาวนะ ว้าย ดังสั่น <laughs> ถอยตรงเลยพ่อ ถอยตรงเลย ว่าไป <laughs> เป็นไงล่ะบาดนี้ เอ้า พ่อใหญ่แดง ล้อหน้าเบรกติดเด้อ ฮะ ดุดันจริงๆ หมุนอยู่ มันมึนซื่อดอก มันมึนซื่อ <laughs> ล้อหน้าบ่หมุนครับ ล้อหนึ่งสงสัยเบรกติดครับ รถแรงครับ รถแรง โอ้ รถแรงเนาะ <laughs> ล้อไถไปเลยวะ ไปเลย
ว้าว นี่ว่ารถคันนี้แฮงอีหลี ข้อยยอมรับเลย ไปขับมานี่ รถคันนี้แฮงอีหลี สมเป็นรถทหารเลยไป สมเป็นรถทหารเลย แฮงอีหลี เกียร์หกนี่แล่นกั้นอยู่นะ แต่ว่าเกียร์หนึ่งออกตัวนี่ว่ามันฟรีเอา แฮงอีหลี รถคันนี้ยอมรับเลย แต่ขับรถมาคันนี้แฮง
พอ พอ พอแล้ว ไป ถอยออกมาเจ้า
ลง แฮง เคยขับมาเนี่ย
กะว่าเอานั่นมันซุ้มล้อมันใส่ดากพอดีบ่ ซุ้มล้อเป็นเกณฑ์ อีก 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 อีกหน่อยหนึ่ง ว่าจั่งใด
หลายโพด หลายโพด ลง ลง ลงมาเด้อ กลับขึ้นไป กลับขึ้นไป มา ลง ลง ขึ้นมาถอยหลังแน่ลง นี่บอกพวกเดินหน้าหลายๆ ลง ลง
ลงพอลง
เดินทางไปไปไป เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ พอ เอา บอมี กระยูออกมาดิ แบตเตอรี่ยูออกมา เออ ปล่อยมันลงมาดิ ลง เบา เบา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 เดี๋ยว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  ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เดี๋ยวทางนั้นมันต่ำ มันต่ำมานั่น
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นขึ้นขึ้น อ๋อ
จะได้เอาออกตัวนี่ มันจะได้เอานี่ออกดินี่ ได้ปะ
ถอยหลังตัว มึงบอกว่าหน้าหลายแท้
พัฒนาแล้ว
ว้ายกูบอกว่าเอาไปข้างหลังเนี่ย เอาลงลง ลง
ลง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 
บอก
ลงว่าลงลง
เอาลง อย่าอยู่มาโอ้ยอย่าอยู่มาอย่าอยู่มา
อยู่ยังไงเราบ่ได้อยู่ด้วยล่ะ
ยกขึ้นยกขึ้น
ยังไงพ่อ
บอกเราลูกแกบอกเราถูกถอยรถออกไปเนี่ย
เอาขึ้นยังไงด้วย
เราขับรถมาเก่งลูกคนหน่อยนะ ว้าลง
ลงลงลง
ลงมานี่ลง
นั่น
มันเป็นหยังวะ บ่เราปล่อยลงมันก็ แซงแงกมาโหลดแม่มันค่าหยัง
โอ้แม่นคนน้อยต้องถอยรถออกไปแล้วคนน้อยว่างลงมันดึงไปทั้งคน
ว่าเนี่ย
เห็นไหมน่ะ ถอยรถไปถอยรถไป
ไปแล้วบอกว่าได้ยก ไปว่าได้ยก
ถอยรถไป
ได้ยกวะ
ยกนิดนิด แล้วมาถ่วงมันงามมันงามกว่า
พ่อพ่อถอยไปเลยถอยพ่อนิดนึงนิดนึง
เอ๊ะเอ๊ะถอยไป เอาลง ลงลง ลงเลย โอเค
ไป ดึงใช้เอา
บ่แม่นคันว่าลืมไงไปปวดเลยเนี่ย
โอ้เต็มพอดีเลยว่ะ
เอาอันนี้เขาจ้องไว้วะ
เนาะ
อันนี้ไปแต่ง่อย
สวดออกหน่อยนึง
เดี๋ยวมาได้ช่วงนี้กลับไปไงนะครับ
เอาเด้สู้เลย สู้นี่บ่
เดี๋ยวผมเอาลงกัน
มาขายว่าเสียง
ผมบอกแล้วว่าพอดีว่าจะว่าเนี่ย มันเป๊ะขึ้นอย่างนี้เนาะ เจ้าของรถผู้เสือมาได้ของเฮียบุญ
เดี๋ยวไปหาซื้อลูกน้อยมาใส่
มาได้ของเฮียบุญเล่าไอ้พี่ เล่าแล้ว
ตั้งสามเมตร
ตั้งตาม เอาไปโค้งมันอยู่ที่พยานดอกด้วยแล้วขยัน
บัดย่ำใส่แท้นี่มันต้องยับมาข้างในอีกหน่อยให้ซุ่มล้อมันอยู่กลางพอดีเออ
พอดีเลยมาอาจารย์ เขาขยับเลยนะพอดีเลยเนี่ยเนาะ
แมน
ก็ต้องเห็นอย่างนี้
ให้มัน ให้นี่มาตำนี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวปัดต่อคอย ครับเอ็ก โอ้ โอ้โอ้
เลยครับ
โอเค
ตัวนี้
เอาพันนี้คือมีแสลบวะ งง ว่าถ้าเราไฟก็มีแสลบ
เอ๊ะพอเลย
พอหน่อยแสลบเด้
ว่าผมไม่เห็นสัตว์เลย
ว่าอย่างนี้มันถอดให้อยู่ เอาไว้ใส่
ก่อนก็ไม่ตัดเลย
ถอด เขาไม่ตัดจากตัว ถอดให้ย่างดีหมด ไปหามาไปโอเค จะดับเครื่องก่อนครับ
มันบ่มีได้อล่ะแดงมันบ่เห็นเนี่ย โอ้ได้ส่วนพอดี
อ่ะเก็บรถไปข้อเลยครับ
มันสูงดีเนาะ โอ้ไปโก้มาเที่ยวจอดพอดีเนาะ
พอดีครับ ผมคำนวณแล้วมาเนี่ยผมบอกแล้วมันพอดีพอดีแล้วยังโทรมาอย่างอยู่นะมันเป็นว่าหลักแดงมันเป็นว่าหลักแดง ผมว่าพอดีเลยว่าเนี่ย มันได้เฮียงมาเลย ราคานี่ นะ70,000เนาะมันแพงพอดีพอดี เป๊ะ คลาสสิกบ่บัดนี้ ได้เสียงลูกกันเบิ่ง แห้งดีว่าทะโล้ยบ้าง แห้งแห้งแล้วก็มีเอาซื้อตา ผมขับไปอันโน่นสังเนาะ เหยียบเอาว่าซั่นเนาะ ปินมาเลยเนาะเจ้าเนาะ คันนี้เนาะ ผมว่าปัดโอ้โห คันนี้เลย
เอาหยังลัดบัดนี้
ฮะ
ไปจังซี่เลยบ่
เอาไปเอากระบะลงเลยลุงจาน
ฮะ
ถอดไปแล้วก็ไปเอากระบะลงแม่นบ่ครับ
เอาลงเฮ็ดหยังเอา
กระบะธรรมดานะครับ
ฮะ
กระบะธรรมดานะ
สิไปเอาลงก่อนตินี่
บ่ กระบะธรรมดาไปเอาลงนะ ก็เลยขับรถเป่ากลับมาเอากระบะนี่เลย เอากระบะธรรมดาลงอยู่บ้านเพิ่น เข้าใจบ่ได้นี่
โอ้ เด้
เพราะว่าเดี๋ยวผมขี่ไปกับเพิ่นนี่ ผมแม่นขี่รถไปรับเขา บ้าดิ ขับไปขี่รถตายเลย บ่ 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 บ่เอาอันตราย
สวยพอดีเลยครับ
มันตะเมืองเนี่ยงาม หมดคู่ พอดีเป๊ะครับพ่อบัด
เฮ็ดสีมันเข้ากันกับหัวมัน
สีเงินเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ เฮ็ดสีคือกันนี่กับหัวมันนี่ <laughs> อันซั่นก็เปลี่ยนหัวใหม่ มันเป็นหัวสีขาวคือกันกับกระบะมัน
ใช่ละว่าหัวมันสินี่ ข่อยก็เลยว่าหัวมันพอดี บัดนี้ทั้งหัวมันน่ะ เฮาก็ไปใส่ไฟ มันสิพอดีกับกระบะเลย เนี่ย หัวเอาไปใส่พ่วงไฟ มันสิพอดีกับกระบะเลย ฮะ
ท่อขึ้นนี้ ท่อขึ้นนี้ <laughs> สองฝั่ง
เอาสั่นเลยวะ
เออ แต่งให้มันคือ ให้มันคือบัก
ตัวซันเฟอร์เมอร์บ่
เออ แม่น
หรือบักตัวไล่ บักพาคาดบ่
คัสซีเล็กกว่านิดนึง คัสซีหัวยาว อันแคบกว่าหน่อยหนึ่งเนาะ
80 ครับ
มันสิรัดจังไดบัดนี้
อันไหนครับ
เวลารัด
ตัวนี้มันเป็นอันตีปีกข้างใส่ตัวครับ มันตีปีกข้างใส่ไหมครับ มันบ่ได้รัด มันบ่ได้รัดสแลกไหมลุง ตัวนี้เขาเฮ็ดมามันตีปีกข้างใส่ไหมครับ มันบ่มีสแลก นี่นะครับ ตีปีก แล้วก็ตีปีกข้างใส่
อ๋อ ตีปีกนี่รัดใส่นี่เลยเดี๋ยว
ครับ แม่นครับ แม่น ถูกต้องครับ
ตีปีกนี่รัดใส่นี่
ครับ นี่เด้ ตัวนี้ก็แม่น ตัวหลังก็แม่นครับ ตัวหลังจะใส่กระซี่ตัวนี้ครับ นี่เด้ เขาก็เอาอันเหล็กหมุนแล้วก็ยึดเลยครับ นี่เด้
ซื้อหม่องอันนี้มันพอดีบ่ครับ
อันไหนครับ
บางดำมัน
กระบะอันปั๊มดำบ่ หรือหยัง
พอดี ยับไปทางหน้าได้อีกหน่อยหนึ่งพอดีเลย
เออ ก็สิยับไปข้างหน้าแหละครับ ไอ้กระบะอัน เอาบางกี่คนเป็นหลักไหมครับ มันก็สิยับไปข้างหน้าได้พอดี
พอดี
มันก็งามพอดี
เออ อันนี้มันสิต่ำนี่พอดี
ครับ นี่แหละ อาจารย์ก็ยับเลยพอดีนะครับ แต่บ่ได้แก้ไขอย่าง แต่แค่ยึดก็จบเลยครับ
โอ้ ลงตัวพอดีเลยว่ะ บังโคลนก็จะมา ให้ตรงนี้เป็นศูนย์กลาง มาอีก ขาย ขาย ขาย
อาจารย์จะมาลงว่าเพิ่นสิขายได้หรอ
ขาย ขาย ขายครับ เพิ่นขายอยู่
โอ้ บอกว่าเพิ่นบ่ได้ดอก เจ้าของรถนี่ อาจารย์ บอกนำบ่ได้เลย เจ้าของรถเพิ่นนี่ กับเอื้อยเรานี่ โอ้ย พลาสติกเป็นหยัง เงินเต็มกระเป๋า
ท่อนี่เอาไว้ต่ำๆ จังซี่แหละ
ฮะ
เอาไว้จังซี่เลย ท่อมัน เออ
โอ้ ท่อ
เออ
จะออกมานี่บ่ได้บ่ลุงจาน เห็นว่าเลย
ตัวร้าย ตัวร้าย